ก็ดีบ้า
โค
โอ้มืดโคตร
โอ
โอ้มือ้ โอ้มือ
ที่นี่แล้วเหรอ
มือ มือ
นี่เราเปิดได้
This is a มือ มือเอวปา
มือแล้วไงวะ
มือ มือสวย
เหมือนไข่อีสเตอร์ เก็บได้ไหมเนี่ย
มือสวยตีนก็สวยสวย
เคยดูแล้วไม่เก็บไม่ได้มีปืนด้วยเมื่อกี้นะ
ก รมันเป็นอะไรของมันวะ
รูปปั้นขึ้นมารูปปั้นไม่ขึ้นมาวะ
เดี๋ยวก็มาหรอก
ใครเปิดประตูใครเปิดประตูไว้ตรงนี้วะ
โหเหมือนเดี๋ยวนี้เปิดได้เลย แป๊บเดียวดูดิ
จิบละ จะโอ้โห นิวคุง
เปิดได้เปิดจริงอ่ะ
ตรงนั้นจริงดิ
ใช่เปิดทุกที่เลยอะ
เฮ้ยเขามา
คุณกิฟ
เอ
ตรงนี้
ได้อะกิฟได้อะ
ปิด
อะไรเหรอ ใช่ค่ะกุญแจ
เก ตอยู่ไหนอ่ะ ดูเกตไม่เป็นน่ะ
เปิดไม่
ไม่มี
ติดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวติดโซ่ติด
อ๋อภาพมันจะชัด
โซล่าถอยไปโซล่าถอยไป
เอาไปตอนลาติด
อ๋อภาพมันจะชัดเองใช่ไหม
แต่ละคนอยู่ไหนอะ
ฝั่งนี้มาเลย
เฮ้ยแม่งผ่านเต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณกิฟ
แม่งผ่านเต็มเลย
ไปคุณกิฟอันนี้
ใครปิดประตูนะเห็นตรงเห็นปิดประตูอยู่นะ
คุณกิฟไปไหนเนี่ยกิฟ
นี่ไง
กดตรงนี้อ่ะ
ไม่ตามผมมาเหรอ
อ้าวตามทำไมก็นี่ประตูที่ไขได้ก็เลยจะไข
ใคร
ไม่คือจะซ่อนก่อนนะเอาคน
หรอก
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
อื่นอยู่ไหน เอาหายหมดแล้วเหรอเดี๋ยว
ทิ้งเราหมดเลย
เราก็อยู่คนเดียวเราก็อยู่คนเดียว
โซล่าไปไหน
เอะใช้เกตยัง
เอาคือตอนแรก
ไม่บอก
ไงน
ผมจะรวบรวมทุกคนมาหา
ได้ไหม
ะ
ด้วยกันแล้วกลายเป็นว่าหายหมดเลยนี่คืออะไรวะ
จับนมหน่อย
เราไปเจอเอ้ยใครอ่ะนิวคุงอย่ามอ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 งเฮ้ยอย่ามอง
เอะใครเดิน
คุณกิฟไปไหนแล้ว
เรา
ผ่านนะ
ผีคนปั่นเฮ้ยนิวคุงทางนี้นิวคุง
ฮะ
ปั่นอะไรอ่ะ
ไม่กล้าบอกเพราะกลัวกรมันรู้
โอเคโอเค
ผมเห็นรูปปั้นรัวๆเลยอ่ะ กูวนอยู่ที่เดิมเนี่ยกูวนแต่ที่เดิมเนี่ย
ไม่เจออะไรเลย คุณกิฟไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเจอ
จะเอ๋
เออ
กิฟเจอของรัวๆเลย
ใช่ค่ะ
เจอคนเดียว
โอบา
แต่ฉันไม่เจอใครเลยเนี่ยโคตรเสียใจ
โอ้
โอ้ห้องสว่างเฮ้ยถ่านไฟฉายตะกบ
เอ๊ะห้องนี้ประตูยังไม่เปิดดีกว่าแล้วเราจะมาทำไมนะ
ในถัง
ห้องไหนอ่ะ เอ้ยนี่ไม่เห็นจริงนะเนี่ย
อย่าเลยก่อนตอนที่พี่เล่นพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ลงทั้ง
แต่พอเห็นปุ๊บพี่ก็เก็บเรียบเลย
นิวคุงหนีดีกว่าตรงเนี้ย
ไม่กล้าออกกลัวออกแล้วเห็น
ปิดไฟ
กดอะไรใช้ skill วะกดอะไรใช้ skill วะ
ไม่มีต้องมันจะใช้ให้เองอ่ะก่อน
มันจะใช้อัตโนมัติอะก่อน
แล้วกดตัว E มันก็จะไอเนี่ย
ใช่
เล่นได้โง่มากรอบนี้
เออเนี่ยเมื่อกี้อยู่ไหนมาทางที่
เหมือนกัน
ข้างในเมื่อกี้
เล่นยากมาก่อน
ลองให้
มันเล่นเนี่ย
แบบนี้กันนะ
อุ้ยตกใจรูปปั้นตัวเอง
นี่คุณไปไหนเนาะ
กลับมาทางเดิมไหมเผื่อเจอกุญแจ
เฮ้ยใครอยู่ฝั่งนู้นน่ะ อ๋อไม่มี
ฝั่งไหน
นิวคุงหาย
อุ้ยเดี๋ยวได้ยินซาวอ่ะ
ไปดิ ก่อนดิก่อนดิ
เปิดประตูเปิดประตู
หลบก่อนเร็วๆด่วนๆวิ่ง คุณกิฟตายเถอะนี่คืออะไร
ประตู
อะไรไอ้ก้อนเปิดประตูได้ไงวะ
ตายไหมวะ
ก่อนอยู่นี่
ชั้นล่างอ่ะ
เอาคุณกิ๊บวันนี้ก็เอ้ยตะกี้เสียงอยู่ใกล้ๆเราเลยอ่ะ
โอ้
แต่ด่านนี้เจ็บ
แล้วเมื่อกี้คือกุญแจเราหลายดอกด้วยไงชั้นแรงอีกต่างหาก
ไปเก็บ ไปที่ศพ
ต้องไปเอา
ไปโด
เกมรู้สึกผมรู้สึกว่าด่านนี้
โซล่า
ใครติดตู้
ผมรู้สึกว่าด่านนี้
เมื่อกี้ก่อนเปิดดันประตูเข้ามาเหรอ
เสียเปรียบ ใช่เปิดประตูเข้ามาเลยกดเปิดเลย
แม่งเอ้ย
นายกลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใจ
ผมว่าด่านนี้ออฟกับดักมันน้อยอ่ะ
ใช่แล้ว
จะ
เฮ้ยห้องไหน
มีเสียเปรียบ
ถาม
ห้องไหนสำรวจแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยนะจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
อ่ะ
เยลัน
อ่าฮะ
ไม่ยังจะถามอยู่เหรอว่ากูขนาดนั้นเลยเหรอกูกลัวผีนะ
ฮะ โซล่าโซล่านายก็รู้ว่าก่อนเป็นอ่ะไม่น่ากลัวเท่าฉันหรอก
คือเจ้า
จริงปะ
กลัวแมงมุมไอ้
จริงสิอีอี
คือเจ้ากลัวแมงมุมไอ้กอนก็กลัวตะขาบคุณกิ๊บกวนหนอนแต่ไอ้พวกนี้มันไม่อยู่
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามานี่เขามานี่
ในเกม้ผีไง ไอ้พวกนี้มันไม่อยู่ในเกมผีไงกูกลัวผีกูก็เจอในเกมผี
อ๋อถ้าเกิดว่าขึ้น
คุณกิฟอยากแสดงมาคุณกิฟอยู่ไหน
ถ้าเกิดมันขึ้น Seek to Human เนี่ย
ฮะ
กิฟคนไหนเนี่ย
คืออะไร
ใคร
เราเป็นผู้ชายหน้าหล่อ
คือ
โอ้โห
เฮ้ยไปไหน
ไอ้ก่อนงูไง
ไปไหน ฟันหลวง
กูกำลังอธิบายเลยบัตรหลวงกูตาย
ติดกับรูปปั้นตัวเองติดรูปปั้นตัวเอง
ไอ้ซ่อนเดี๋ยวจ้ากู
ฮะ
สวัสดีครับบาทหลวน
สวัสดีครับนั่นคือศพบัตรหลวงเองครับ
อย่าถามว่าเรารอดได้ไง
ตายรัวๆ
ไม่รู้
ทำไมไม่เห็นวะอุตส่าห์ซ่อนนั่นแหละ
ติดรูปปั้นตัวเอง ชี้โคตรอ่ะ
เชิญชลาไหมคุณกิฟต์
คุณกิฟต์มานี่
ต้องลงชั้นล่างชั้นล่างอยู่
แสดง
ทางนี้ทางนี้ทาง
ไหน
ตอนนี้มีประตู
นี้ทางลง
อ๋อเนี่ย
หนึ่งที่ใช้โคบาเปิด
ติดรูปปั้นตัวเอง
เอ้า
นี่ไง
เนี่ยได้ละได้ละ
ไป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  กลับขึ้นไปกลับขึ้นไป
ข้างล่างไม่มีอะไรนะ
โอ้
โอ้โห
ใจไม่มีอะไรเลย
ตุเกียร
ยังมีแต่ข้อคัมภีร์เนี่ย
ไอ้อ้วนไม่งแต่มีหน้าหมดเร็วชิบหาย
อุ้ย
เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยว
อุ้ยชักโครก
ชักโครกชักโครก
ไม่มีอะไรก่อน
อย่าให้เจอ
กดเลยกดเลยกดเลยเนี่ยอะไรกดเลย
อย่าให้เจอ
โคบารีบใช่
ไปไปไป
แจใครเปิดได้ ไม่ได้
มี อย่างหนึ่งที่ปิดอยู่มีอันนึงนะ
มันดำแล้วนะไอ้เนี่ย
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมานี่มานี่มานี่
ไหน
กับดักน้อยยังวะ
มีลิ้นชักเต็มเลย
อย่าให้เจออย่าให้กูเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรเรืองแสงข้างในฐาน
ผ่านทัน
เดี๋ยว silver key หายไปไหนแล้ว
โอ้นี่ไงกุญแจ
โอ้โอ
ไอ้เหี้ยมือ
้
ตกใจ
มืออะไรวะ
มือฉันไง
นี่ติดอืด มือละติดอืดเอือโอเคหลุดละ
เอาติดพุงไอ้โซล่าติดพุง
อ๋อมือพื้น
อ๋อเห็นอ๋อมันจะมีมือที่พื้นใช่
โซล่า
โซลาร์ sanity ต่ำแล้วอ่ะ
แต่เราเริ่มกลัวแล้ว
กูกลัวตั้งนานแล้ว
ตัวโซล่า
ไม่ใช่โลก
แล้วห้องนี้ใครเข้ามากันยัง
ไม่ใช่โลกเกมสิ
มาแล้วมากันแล้วนี่
ยัง ไม่เคยไปเลยอ่ะ
นี่ไงแผ่นไม้แผ่นไม้
เออเอาเลยเอาเลย
แผ่นไม้
ได้ไหม
แผ่นไม้
คลิกใครกุญแจไปคลิกดิ
แต่ว่า ไอ้ไฟกระพริบเนี่ยมันไม่ใช่เพราะ
ไม่ได้
ไฟฉายกันหมดแล้วล่ะเพราะกูกลัวนี่แหละ
นายหลอน
เฮ้ยแผ่นไม้เขาแก้แล้วว่า
เฮ้ยอะไรนะ
ทำไมเลยไม่เจออ่ะ เอ๊ะ แปลก
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดเดี๋ยวดิ
อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยตรงนี้เจาะอะไรได้ไหมมีกุญแจอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ย
เจนี่
อ้าวมีห้องนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้
ไหนวะ
หุย
เฮ้ย
นี่ ไปไหน
กูอีกแล้วไอ้โกน
ทำไม
ไอ้หน้ารอ
ปิดไฟฉายไม่ได้วะ
ไอ้หน้า
เฮ้ยเจอกุญแจ
ดีนะมันตามหน้าหรอไม่ได้ตามบัตรดู
รอ ไอ้หน้า
ดีนะตามไม่น่าหรอไม่ได้ตามบัตรหลวง
กูยังไม่ตาย
ก่อนแน่
กูยังไม่ตาย
ใครอันล็อกอะไรตะเกีย
ผมอันล็อกไปตรงห้องครัวแล้วขึ้นบนได้เลย
เอ้ย
โอ้
โอ้โห
โห แขนเต็มเลยกูจะทางไหนดีวะ
มานี่โซล่าฉันอยู่ด้านหลังเธอ
ไอ้หน้ารอ
บาทหลวงไม่ต้องกลัวอะไร
มันนี่ตรงนี้มีที่งัดด้วยต้องการคน
ฉันมีฉันเก็บมาแล้ว
ด่วนๆเลย
ศพเรา
หลวง
เก็บมาแล้วเก็บมา
อยู่ชั้นไหนกันอะ
พ่ออย่าทิ้งผม
ชั้นบนสุดเลย
ครับครับตามพ่อมาเอาพ่อพาหลงทางแป๊บนึง
แบบบอกไงรู้เนี่ย
เนี่ยเราอยู่นี่ละมาละ
หลวงพ่ออย่าหลงทางสิหลวงพ่อ
ทางนี้ทางนี้เราเก็บหมดแล้วคุณกิฟมา
มา
ไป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 
อยู่ไหนกัน
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
มาเดี๋ยวนี้เลย
ไปด้วยกัน
ห้องครู
นี่มานี่เนี่ย
โอ้ยแม่งกดนาฬิกาใหญ่เลยเว้ยเก็บถ่านไปฉายตากบ๊แป๊บ
เอ ได้เว้ย
เอออีดวกก่อน
ไอ้หน้ารอรีบวิ่งไปดิไอ้หน้ารอ
วิ่งวิ่ง
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งรัวๆเลย
ไปคนหนึ่งแพ้ไปคนหนึ่งแพ้
เปิดประตูเปิดประตู
ไม่
เปิดมา
อะก่อนนี่พวงวิ่งแล้ววิ่งอย่าติด
เอา
ถอยไปใครผู้หญิงเนี่ย
มันไม่มีใครมาข้างหลังดูอยู่เนี่ย
อะไร
อะไรนะ กูก็น่าจะไปเอากุญแจเพิ่มเนี่ยเมื่อกี้ดอกศพใครด่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ต้องรอศพก่อนไม่ใช่เหรอ เกือบไป
ก็แบบ
หัวใจอ่ะ
จะวิ่งอะจะวิ่งแล้วติดใคร
ก็มองอยู่เนี่ยก็ไม่มี
ไอ้ผู้หญิงนี่ใครวะ
ใครมาเลย
คือกำลังตามพี่กิฟต์อยู่เว้ย
กลัวอะไรล่ะ
ไม่ warp หา warp พึบหายไปเลย
นั่นแหละแล้วก็กำลังหนีก่อนอยู่แม่งนิวคุงยืนขวางอะไปไม่ได้แม่งติดตูดอะ
ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็เลยไม่ได้
เสียใจ
ด่านนี้กับดักน้อย
เฮ้ยกุญแจ เจอแล้ว
ด่านนี้กับดักน้อย
ติว ไปหาห้องอื่น
ด่านนี้กับดักน้อย
ทำไรนิวคุงทำไร
หาของไงเว้ย ไรขายในห้องไง
อารมณ์แบบถามไหมวะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ไกลของจริงเลย
ไม่ได้แต่ห้องตะกี้เปิดไม่ได้
ลงล่างเลยลงล่าง วันนี้น่ามีแล้ว
เออ
ข้างล่างนี่เหรอ
ลงไป
หลงปังปะ
หลง
อะไรละ
เป้า
ฉันเนี่ยลองหาชั้นนี้ดูน่าจะมีแหละ
ชั้นนี้ชั้นนี้
กู
อ้าวไม่ใช่เราดีกว่า
เราจะบอกว่าข้างบนมีแผ่นไม้ล็อกแล้วก็มีกุญแจเอ้ย แล้วเราก็ตายก่อน
โผล่มาพอดี โซล่าเลือก
ตาโซล่าแล้ว
ทีนี้มันเป็นอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
โซล่
โอเคเข้ามาครบแล้ว
อยากจะบอกว่าไอ้ด่านเมื่อกี้เนี่ย
า
คุณหลบในตู้ทั้งวันเลย
โอ้มีแผ่นไม้แต่เริ่ม โอ้ชั่วร้ายโหตู้
กุญแจเหรออันนี้มันฐานนี่นะ
ทำไปฉายตากบอบอบ
ที่
ใช่เราเข้ามาในโรงพยาบาลเอ้ยโรงแรม
โอ้เดี๋ยวนะ
ไขตู้เซฟด้วยดูดิได้เปล่า
นี่ทำไม โอ้จำด่านนี้ได้ไหมที่เราหลอกโซล่าไง
อ๋อใช่ใช่
ที่โซล่าหมุนติ้วติ้วไง
บัสตี้คีย์ใช้ปลดล็อกประตู
จ้ะ
เออ
เจ้าเลยรอบนี้ผมไม่ตายแน่โซล่าเป็นกากบอก
เออ
เออ
ฉันไม่เกี่ยวนะโซล่า
แต่ฉันไม่บอกเลยฉันเป็นตัวอะไร
โต๊ะ
ตั้งเถอะฆ่าหมดอะ
ฉันไม่บอกเลยฉันไม่บอกเลยว่าฉันเป็นไอ้อ้วน
สกอต
ไอ้อ้วนมันรันไม่ใช่เหรอ
ไอ้อ้วนนั่นมันกุ้ยนะ
ไอ้อ้วนมันชื่อจาขอบเว้ย กูเป็นจาขอบมึงไม่รู้หรอก
มีของห้องเนี่ย
เอ็งเป็นสกอต
กูเป็นจาขอบ
เอาใครมีกุญแจ
โอ้เจออะไรอะนัมเบอร์อู้
โอ้ ไอรหัสตู้เซฟ
อืมโอเคโอเคโอเค
เป็นตัวละครที่เล่นแปลกจริงๆนะเนี่ย
ฉันไม่บอกหรอกว่าชื่อฉันชื่อเมีย
อืม ตัวพี่นิวเออคุณ
เป็นคุณกิฟปะ
นั่นมันเรา
ยิว
อ๋อฉันไม่บอกหรอก
แย่งนิ้วคุงมา
มีฐานด้วยมีฐานด้วย
ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันชื่อสกอตไอ้หน้าหรอ
ในตู้มีฐานด้วยนะ
เอ้ยงงหลงทางแม่
ฮัลโหล
คิวงงมาก
ง
ใครมีกุญแจไหม
เลยฮะ
ลองขายดู
นิวโป้งมาตรงเขาโอ้ตรงมาตรงเริ่มแรกหน่อยคุณ
อ่าฮะ
ใครมีโค้ดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันค้นแล้วตรงนั้นเปิดไม่ได้
นี่ อ๋อ
สองอันอ๋อนี่มีอ๋อนี่ไงอีกอันนึง
อุ้ย
ไม่ได้อะ
ไหนคะ ไหนอีกอันหนึง
ตรงบาร์อันนึงอะ
ตรงมาตรงนั้นเปิดไม่ได้
บาร์มีสองอันนะ
ไอหอยหลอดไปไม่ได้ติดรูปปั้น
ไม่สองอันเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้นี่หว่า
พี่กิฟโดนไล่
เดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้นี่เอาติดตัวเองก็มาไอ้
ใช่
เขาเห็นเมียนเดียวนะ
เหี้ย แล้วทำไมแกมาขวางทางเจ้านายวะ
น้ำเจียว
เออดิเราก็วิ่งออกจากที่นี่ไม่ได้เพราะรูปปั้นโซล่าแม่งขวางเราเลยโดนเราต้องโดนแยกกับคนอื่นๆเนี่ย
น้ำเจียวมาขายนี้นะ
ไม่ขวาง
ขายไม่ได้อ่ะนิวคุง
ลองนี้
ทางทุกอย่างเลยไอ้ชิ
อ๋อฮะ
อ๋อกำลังหา ดูมันก่อน
งำงำงำ
แต่ตอนโซล่าเป็นอุ๊ย
เราพลาดเลยไป อ๋อเสียงหายเฉย
อุ๊ย
หืม
สงสัยโดนกระชากลากถูไปแล้ว
อีโซล่า
อะไร
มึงจะมากดส้วมในแถวนี้
ตัวล้างปวดขี้
แม่งเอ้ยกูเห็นเลยแม่ง
เห็นอะไร
เห็นขี้
เห็นเลยว่าโซล่ากดนี่เสียเลยกดส้วมอยู่ข้างๆเลยแล้วแม่งนาฬิกาดังปิ้งเลยเนี่ย อีโซล่ามันอยู่ห้องนู้นนะ
ก็เห็น ของมันเรือนแสนเยอะดี
โอ้ยใส่เยอะดี
พี่กิฟ
ว่า
ห้องนี้ก็เรื่องแสงเนี่ยถ่านไฟฉาย
มีตู้เซฟไหมมีตู้เซฟป่ะ
เจอ
ฉันเก็บมาแล้วทานไฟฉาย
เนี่ยถ่านไฟฉายเรืองแสง
สี่ตู้
ฉันเก็บละ
มีตู้เซฟอีกไหม
ถ่านไฟฉายมันเรืองแสงอะพี่แสดงว่ามันอยู่แถวนี้
หวียิงไฟฉายเอาไฟฉายปาหน้าแม่ง
นั่นแหละอันนี้
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแล้วมันวิ่งไม่ได้มันวิ่งมันไม่วิ่งมันไม่วิ่งว่ะ
วิ่งเองก็ได้เดี๋ยวฉันวิ่งให้เดี๋ยวฉันวิ่งให้
กูเดินหาผีเฉยเลย
สวัสดีครับคุณผี
ไม่เดิน
เอ้ยปิดประตูไหมตอนนี้เดี๋ยว
โอ้
อ้าว
ไปแล้วเอ้า
เดี๋ยวนี้ถ้ามันทำงาน
อ้าว อันล็อกประตู
อันไหน
อัตโนมัติ
อะไรอ่ะ
จะบอกผมเปิดประตูอันนี้
แกเปิดประตูอะไรวะก่อน
ผมเปิดประตูนี้
มันทำงานอัตโนมัติแบบนี้โคตรยาก
ผมเปิดประตูนี้
ไม่เดี๋ยวพี่เปิดอีกบานพี่เปิดอีกบาน
ตรงไหนวะ
พี่กิ๊ฟ เปิดประตูตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่อยู่นี่
ไหนวะ
เมื่อกี้แม่งวิ่งมาไอ้ก่อนวิ่งเข้ามาปิดประตูนี่คุณบอกเฮ้ย
นี่อยู่นี่นี่อยาก
เอาตรงนี้ตรงนี้
รู้ไหมพี่กิ๊ฟเปิดตรงไหนพี่กิ๊ฟเปิดประตูนี่นี่ประตูนี่ดิ
ใช่เหรอ
พี่กิ๊ฟเปิดประตูนี่
แล้วมันขึ้นอะไรไงบ้าไปแล้ว
ไม่ใช
เอ้ยประตูนู้นเปิดไม่ได้เหรอ
่ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก่อนไม่ใช่พี่
เอาแต่มันคือว่าผมใช้นี่หว่าแต่ผมไม่มีกุญแจนะงง
แต่ผมใช้ก็ได้เมื่อกี้ผมเปิดประตูพอดีเลย
มาเล่นแนวผีมองไม่เห็นตัวแบบนี้นี่ยากชะมัด
ปิดแล้วเปิดใหม่ ไม่ใช่ประตูนู้น
อยู่ไหนอะเราหลงอะ
ประตูที่อยู่
ห้อง
โอเคโอเค
นี่ไง
ห้องเดิม
ห้องที่โซล่ากดส้วมอะ
โอเค เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยวส้วมไหนวะ
ส้วมแตกข้างๆพอโซล่ากดปุ๊บมันมีเสียงส้วมกดแบบกรอกกรอกกรอก
โอ้ถ่านที่ถ่านเต็มเลย
มึงบังเจ้านายเยอะจังวะ
นี่
โอเคกลับไปหาห้องเมื่อกี้เนี่ยดูมีตู้เซฟเยอะเลย
ได้มาแล้ว
ไปเลยไปเลยในนี้มีเปล่าตู้เซฟ มีแต่ไฟโอ้โหผ่านไปใช้ไม่ต้องกลัวแบตหมดแล้วมั้งอาทิตย์นี้
โอ้ย
ใช้ไปอยู่ปีหนึ่ง
ไม่ถึงอ่ะชั่วโมงนึงก็ไม่ถึง
ไปใครได้ผมขออาสาสมัครไปด้วยหนึ่งคน
ค่อยไปหญิง
นี่บาทหลวง
ลองขายดูสองอันนี้
อุ้ยตามใครวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตามใครวะ
ไหนวะไหนวะ
โอ้โหโคตรไกล
ไหนวะ
เอง
ไอ้บ้าโคตรไกลโคตร
ฉันสิต้องถามพวกเอง
โอ้ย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 
ไกล โคตรไกลเลยโอ้โหโอ้โหจะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย
โอ้ยกูวิ่งดิกูวิ่ง ถึงแน่
ไม่ถึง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 
ทีขาสั้น ทีขาสั้น
พี่ใครยังตู้เซฟลองดูยัง
ยังสองอันนั้นไม่ได้ครับ
อีเวนเอ้ยเล่นยากชิบเป๋
โอเคโอเคกลับฐาน ไป
แล้วมันมีตรงนี้อีกไหมไม่มี
นิวนี่เก่งไอ้ตัวอย่างนี้จริง
ตรงนี้ไม่มีละ มีที่นั่นแหละตรงจุดเริ่มต้น
อ้าวแล้วไอ้สี่อันที่บอกมันอยู่ไหน
ฮะ
เห็นมันบอกเห็นมีจุดหนึ่งมันบอกมีสี่เซฟนี่
เออก่อนต้องไปเปิดตรงอันแรกเปล่าที่
มานี่ จุดเริ่มต้นไงมานี่
อ๋อโลโลโลโบกิ
ไปเหอะรันเปียวเกาะไอโซไอกอไอโซไอโซไอโซล่ามันอยู่นี่
ไม่ใช่ผม
<laughs> ลิ้นพันเลยเนี่ย ห้องแรกเหรอ
ห้องแรกคือ
เดี๋ยวลองไขดูก่อน
โลโลโลลิโบกิ
แล้วพอมันทำงานแบบอัตโนมัตินี่
แงะ
ได้
มันยากชิบ
โอเคโอเค
เปิด
มีอะไรอุ้ย
มีอะไรปะ
อุ้ยตัวอะไรมา
ไอเปียววิ่งไอเปียววิ่งไอเปียว
ฉันยังไป
โอ้ชื่อบอกเลยว่าห้องอะไร
วิ่งไอเปียววิ่ง
ห้องอะไรแต่นี่ห้องนี้ไม่ได้แน่นอน
มันติดโต๊ะมันติดโต๊ะโซล่ามันติดโต๊ะ
ไปไป
แต่มันแถวนี้ได้ยินเสียงนะแต่ว่าได้อยู่ที่สองคนปะ
โซล่ามันกากมาก
ไป
แต่ถอย
ไป
เกลียดไอ้
มันติดโต๊ะมันติดโต๊ะ
ไปไปไป
โซล่าติดโต๊ะโซล่าติดโต๊ะ
เล่นยากชะมัดเลยมันวิ่งไม่ได้เนี่ยอย่าง
ผีใจดีตัวละ
ใช่โอ้ยติดรูปปั้น
ที่เราอะไรเธอไม่เป็นไรแน่อี
โอ้ ก็นี่คุง
ใช่สิ
ไอ้ห่าเอ้ย
นี่คุงเขาเป็นแรคคูนน่ารัก
ติดรูปปั้นอีโซล่าเนี่ย
ใช่ไหม
เหมือนกันแล้วทุกคนติดเหมือนกันเลย
ติดเหมือนกัน ผีก็ติด
ห้องนี้แน่ๆเลยว่าชัวร์ สภาพแล้วใช่ชัวร์
เปิดเลยเปิดเลยก่อนทำไมเดินช้าๆมั้ง
Save stamina
นั่นแหละ
เออสุดยอด เอ้ยอันนี้ไงห้องครัวที่โซล่าหมุนสปินเนี่ย
เออ
เออใช่ใช่ใช่ เนี่ยแหละเปียวยืนอยู่บนนี้เลยเนี่ย
เออนี่อีกอันหนึ่งอ๋อไม่มีรหัสแล้ว
เอ้ย เรามี
เอาใช่ใช่ใช่เออรอนั่นไง
นั่นแหละ
ไปได้
นั่นเนี่ย
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
เฮ้ยโค้ด
วะ
ไปขายต่อขายต่อไอห้องนั้นนะห้องที่สาม
ฉันเอง ได้
โลลิโลลิโลลิ
ฉันว่าฉัน
อันนี้ห้อง
โบกี
ต้องป
อันนี้ห้องที่ห้านะ
รับแสงเกมเพิ่มอีกสักหน่อยละ
มันจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ
นี่ไม่
ชิบหาย เหมือนฆ่าเลย <laughs> ฆ่าหน้าทุกคนแล้วเหรอ
ไอ้ เจ้าเราจะว่ามันอะไรตรงนี้
รหัสอยู่ที่ใครเมื่อกี้
กูไม่ได้แสงมันโยกเอง
เลยกับเรา
ตายยัง
ยังไม่ตายเรามีชีวิตอยู่
ดู
แค่
ก่อน
นะ
คนตายแล้ว
ตายยังก่อนตายยัง
แล้วเมื่อกี้ใครเดินชนรูป
ขายได้เลยขายได้เลย
เราเอง
แล้วเมื่อกี้ใครเดินชนรูปปั้นไม่บอกผมด้วยนะว่ามัน
เปิดดิเปิดดิ
กุญแจ
มีรูปปั้นตรงนั้นดูที่ฟัตเตอร์
โอเคไปกลับไป
ฉันเอง
จอยเป็นใคร
มีเมื่อกี้มีห้องนึง กลับก่อนกลับก่อน แล้วไปต่อ
เลดี้ไม่บอกด้วยนะว่ามีรูปปั้นขวางทางอยู่
เราเลดี้วนมา
ฉันก็บอกแล้วว่ามันติดอ่ะนายไม่ฟังฉันเลย
เกลียดนี่ก็ติด ไอ้นี่ก็ติด ทุกคนผมก็
ไอโซล่ามันยังติดเลย
ลูกกระจอกโคตรทำงานไม่ได้เรื่องอ่ะ
ขายห้องนี้
มาแล้ว
มามามา
ทุกคนผมไปหาไม่ได้
โอเคโอเคเข้าไป
ทำไมอ่ะ
ติด
ติด
ก็ต้องวิ่งหลบหลบแถวนั้นอะ
อยู่กับโซล่าไป
หลบแถวนั้นไป
อยู่กับโซล่าไปก่อนจนกว่าโซล่าจะโผล่มาไล่ก่อนอะมันถึงจะหาย
โอ้ย ละ
อะไร
เฮ้ยนี่ประแจประแจใครมีประแจ
แถลง
เออนั่นแหละ
ต้อง silver key แล้วมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่เราเป็นผีอะตรงเนี้ยประตูทางออกแล้ว
ฉันเชื่อว่าโซล่ามันกำลังเล็งฉันอยู่
มีสอง นั่นต้นก็ใช่นะ มันต้องมีของดิ อุ้ย
โซล่าไม่เอานะ อะไรของมันวะ
ผีวะ
อะไรของนาเธอเนี่ยโซล่า
พี่กิฟพี่กิฟ
ผีขาหัก
พี่กิฟ
ฮะฮะ
พี่กิฟ
เอาเฮ้ยก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีบ้า
ไม่เจอ item อะไรเลย
ตายตรงหน้ากอนเหรอ
เอ้ยไอห้องนี้ไปไงอะอ๋อนี่ห้องออกปะเนี่ย
มันไปไม่ได้อะ อันนี้ห้องออกครับ
ไปดามืดมืดมืดร้อนค่ะร้อนตัวละคร
เฮ้ยทำไม
อ๋อ
ร้อน
เปิดไม่ได้เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้เอาผีขังเอาตกใจ
พี่ค่ะ
ผีขังอะไรลูกกระจอกขัง ผีเดินหาของเลย
ว่าไง
ไง
โอ
แป๊บแป๊บ้
อะไรหูอะไร
ไอ้บ้าต้องให้เปิดทีละอันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่ะ
นิวคุงอยู่ไหนอะนิวคุงอยู่ไหน
ห้องนั่นแหละสุดท้ายอะที่ไปได้
อ๋อ
อ๋อห้องนั้นใช่ป่ะ
ไอ้ลูกกระจอกนี่มันขวางทางเรี่ยราดจังวะ
มันเปิดไอ้ข้างหน้าเปิดได้ อันเปิดได้เลย
เปิดได้แล้วนะ
ต้องหาทีละอันนะโหเดี๋ยวนะหาได้เลยโอเคเจอกุญแจ
โอเคโอเคโอเค
กุญแจอะไรกุญแจอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสุดท้ายแล้วไปรอเลย
ทางนี้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องแรกห้องแรกห้องแรกห้องสุดท้ายไม่ได้
โอ้ทำไม่ได้ห้องแรกไป
ห้องแรกไปห้องแรกห้องแรก
ทิ้งนิวคุงไว้เนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวกุญแจผมอยู่นี่นะ
ทิ้งไปยังไงนิวคุงก็มาถึง
นิวคุงเจอกุญแจแล้ว
อุ้ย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 เขามาเขามา
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหลบหลบหลบ
เขามา
ปิดไปก่อนแล้วกันนะ
ลบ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 เฮ้ยดันไว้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 
ไอ้
ดัน
ผีไอ้เหี้ยคนนั่นผี
ดันประตูไว้ไม่ไปไม่ไป
อ่ะเปิดเลยเปิดต้อนรับนี่คงเลยพอมันมาค่อยปิด
เออโอเค โอเคโอเค
ไม่น่าเลยถูกแล้วไม่น่าเลย
จับประตูไม่ได้เลยนะเฮ้ย
ผีมาค่อยแบบ
เดี๋ยวเอาไปรับนิวคุงให้
นิ้วคุ้งก่อนไปรับเสด็จแล้ว
มา
ปิดประตู
เฮ้ยทำไมคุณนิวเล่นโหดโหดทำไม พอคนอื่น
ไม่ มึงเล่นกากเอง
ไอ้กอนกระทบตู อย่าให้เป็นแมรี่อะ
ไป
ไป
Let's go
let's go
โอ้
คนหนึ่งอ่ะ
อ้าว
กิฟมา
ไม่เข้ามาอ่ะปิด
เอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้คอ
อ๋อ เอาไหมคอพี่เอาไหม เฮ้ยทำไมคอพี่ปิด คอปิด
เกิดอะไรขึ้นฝั่งนู้นวะ
โอ้ตายตายตาย
เอาตรงๆนะตัวแมรี่แย่ละไอ้เหี้ยนี่แย่กว่า
เดี๋ยว
โดยเฉพาะลูกกระจอกแม่งมึงขวาน
โอเคทุกคนครบแล้วนะตอนนี้เป็นครบแล้ว